สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนั่นเองนะคะ ก็ใช้แนวนี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสนะคะ บางสถานการณ์ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเนาะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณคือชาวธาตุไฟเนาะ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ 10 ใบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษในเดือนมีนาคมนี้ ตัวคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกเลยค่ะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือ ถ้วยนะคะ อัศวินถือถ้วยใบนี้นะคะ เข้ามาบอกว่าตัวตนของคุณนะคะ คุณต้องการที่อยากจะ ทำในสิ่งที่ตั้งใจมานานนะคะ คุณมี passion ที่ดีนะคะ ในการจะทำสิ่งนั้นๆ คุณมีมุมมองที่ดีนะคะ คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ ใครๆก็อยากจะเข้าหา ใครๆก็อยากจะพูดคุยนะคะ คุณจะ เขาเรียกว่าการที่คุณจะไปไหนก็ตามนะคะ คุณก็จะได้รับการตอบรับนะคะ ตัวคุณมี mindset ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีกำลังใจดีนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาเนาะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะเริ่มที่จะลงมือทำนะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ อัศวินถือถ้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องราวของการงานค่ะ การงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เริ่มต้นจากคนที่ว่างงานอยู่ คนที่ว่างงานอยู่ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณเนี่ยจะได้งานไหมนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้เนาะ ไพ่งานจริงๆที่เป็นไพ่ ไม้เท้าขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีควีนถือไม้เท้านะคะ มี9ไม้เท้า 7ไม้เท้า แล้วก็เป็นไพ่สรุปที่เป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณในเดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะคะ งานใหม่ๆนะคะ ไพ่1ถ้วยเข้ามาแบบนี้เนาะ นะคะ คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ที่จะได้ งานใหม่เพื่อจะได้พิสูจน์ความสามารถของตัวเองนะคะ คุณอย่าย่อท้อ คุณอย่าท้อถอยนะคะ ในการหางานเนาะ งานที่คุณทำมาเนาะหรือตอนนี้คุณว่างงานอยู่คุณอาจจะเขาเรียกว่า ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนอาจจะมืดแปดด้านเลยนะคะอาจจะแบบว่าทำไมไม่มีงานเข้ามาสักทีนะคะรอมานานแล้วแต่ว่าในช่วงปลายเดือนนะคะไม่รู้สึกว่าจะมีโอกาสนะคะเข้ามานะคะให้คุณได้พิสูจน์ความสามารถ ไพ่คิงถือไม้เท้าเข้ามาแล้วยังไงก็ได้แน่นอนนะคะงานนี้นะคะจะเป็นงานที่ ท้าทายความสามารถของคุณนะคะแล้วก็เป็นงานที่ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอให้อย่าท้อถอยนะคะเนาะจงสู้ๆนะคะมีกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่เนาะ คนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ คนที่มีปัญหาในเรื่องราวของการงานนะคะงานประจำที่ทำอยู่ค่อนข้างที่จะ หนักหนาสาหัสเนาะแล้วก็มีคนกลั่นแกล้งนะคะเราต้องเหนื่อยเราต้องต่อสู้กับการทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะถามว่า ตัวคุณอยากจะหางานใหม่เนี่ย เหมาะไหมนะคะไม่รู้สึกว่าก่อนที่คุณจะลาออกเนี่ยคุณต้องได้งานใหม่ก่อนนะคะเนาะแล้วคุณค่อยลาออกนะคะถามว่าตัวคุณเนี่ย สามารถที่จะทำ ตรงนี้ได้อยู่ไหมนะคะสามารถทำได้ไพ่แฮงแมนก็ขึ้นมาแบบนี้ไพ่ ของการทำงานของการต่อสู้คุณยัง มีแรงมีกำลังใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆในเรื่องราวของการงานได้นะคะถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีตัวเราจะมีความยากลำบากหรือว่ามีความท้อบ้างนะคะแต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะดำเนินการไปได้อยู่สามารถที่จะทำงานนี้ไปได้อยู่นะคะ สำหรับคนที่เขาเรียกว่า ไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวแล้วอยากจะออกจากที่นี่มากๆนะคะมีความคิดที่ จะไปหางานใหม่นะคะไม่รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะเหนื่อยจริงๆนะคะปัญหาต่างๆนะคะแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะอาจจะเป็นปัญหาที่ตัวคุณไม่สามารถที่จะจัดการได้เป็นปัญหาเขาเรียกว่านอกเหนือการควบคุมของคุณนะคะเนาะไม่รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะต้อง เขาเรียกว่าใช้ความคิดนะคะแล้วก็ตั้งสติตัวเองให้ดีนะคะไพ่แฮงแมนขึ้นมาแบบนี้อยู่นะคะคุณจะต้องใช้ความคิดใจเย็นๆเนาะตั้งสติให้ดีนะคะค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะสำหรับใครที่อยากจะหางานใหม่อย่างที่บอกค่ะก็จะต้อง เขาเรียกว่า ได้งานใหม่ก่อนหาไปก่อนนะคะทำงานที่เดิมไปก่อนถามว่าทำได้ไหมยังทำได้อยู่แล้วก็ค่อยๆหางานใหม่เมื่อไหร่ที่ได้งานใหม่แล้วเมื่อนั้นคุณก็จะสามารถที่จะ โยกย้ายได้นะคะ แต่ในเดือนมีนาคมนี้คนที่ จะ จะเขาเรียกว่าทำงานประจำแล้วจะหางานใหม่เนาะไม่มองว่ายังไม่ คือมันยังไม่มีหน้าไพ่ของการโยกย้ายถ่ายเทอะค่ะเนาะนะคะ ตรงนี้สำหรับให้ระมัดระวังนะคะในคนที่ทำงาน เกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับทางด้านความปลอดภัยเนาะเกี่ยวกับ quality ต่างๆนะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความผิดพลาดซ้ำเดิมนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะให้ทบทวนนะคะ ตรวจตราให้ดีนะคะ ระมัดระวังในเรื่องราวของความผิดพลาด เดิมๆจุดเดิมนะคะ ตรงนี้เนาะ การงานไปแล้วนะคะ การเงินค่ะ การเงินของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ การเงินไพ่เงินจริงๆขึ้นมาแค่ใบเดียวนะคะ ก็คือเป็นไพ่8เหรียญนั่นเอง ไพ่8เหรียญนะคะ เข้ามาบอกว่าการเงินของคุณนะคะ ก็ยัง ไปได้เรื่อยๆอยู่ อาจจะไม่ได้หวือหวานะคะ แต่ว่ามันก็ยังหมุนไปได้เรื่อยๆ ยังสามารถจับจ่ายใช้สอยมีกินมีใช้ เรื่อยๆนะคะ ไม่ถึงกับ อู้ฟู่อะไร แต่ตัวคุณไม่รู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะคะ รู้ว่าอะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้ รู้ว่าสิ่งไหนจะต้องประหยัดสิ่งไหนจะต้องคุ้มค่ากับการลงทุนนั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของ โชคลาภนะคะ โชคลาภของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ไพ่ของโชคลาภ ที่เป็นเกี่ยวกับไพ่ของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะคะ แต่ว่าโชคลาภนั้นนะคะ น่าจะเป็นโชคลาภเกี่ยวกับลาภปากมากกว่า หรือโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็ลองสังเกตดูเนาะ การทำบุญนะคะ เสริมดวงของคุณนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไร ทำบุญเกี่ยวกับ แสงสว่างนะคะ การเขาเรียกว่าแสงสว่างนะ ทำทานนะคะ บริจาคนะคะ ถวาย เขาเรียกว่าน้ำนะคะ ถวายน้ำเนาะ บริจาคน้ำนะคะ บริจาคเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสิ่งก่อสร้าง การทำถนนหนทางอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะช่วยให้ตัวคุณเนี่ย มีเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตที่ราบรื่นดีขึ้นนั่นเองนะคะ การงานการเงินนะคะ การทำบุญเสริมดวงโชคลาภไปแล้วเนาะ สุขภาพค่ะ สุขภาพของชาวราศีเมษลัคนาเมษให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องราวของความคิดความเครียดนะคะ ปวดหัวไมเกรนนะคะเนาะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ ความเครียดนะคะ ระวังการเขาเรียกว่า คอบ่าไหล่ ปวดหัวคอบ่าไหล่ ความเครียดไมเกรนปวดหัวนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสายตาด้วยนะคะ บางครั้งสายตาสั้น สายตายาว สายตาพร่ามัวนะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วก็นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังเนาะสำหรับคนที่ ตั้งครรภ์ตั้งท้องนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของสุขภาพให้ดีนะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามีไพ่แฮงแมนขึ้นมาแบบนี้นะคะ การงานไปแล้วการเงินไปแล้วโชคลาภสุขภาพไปแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ความรักของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวยังไงไมค์จะทำคลิปเจาะลึกในเรื่องราวของความรักแยกไปอีกคลิปหนึ่งก็สามารถไปดูได้ใน playlist ได้เลยนะคะ แต่ตรงนี้ไมค์จะทำคลิป ไมค์จะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนนะ เป็น guideline นะคะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ๆหรือเปล่านะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนใหม่ คนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกก็ได้เนาะที่จะเข้ามานะคะ เขาเรียกว่า ไม่ได้เข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ว่าเข้ามาทำความรู้จัก เป็นการแค่ทำความรู้จักกันนะคะ แบบนี้มีเกณฑ์มีโอกาสเนาะ สำหรับนะคะคนที่ มีคนคุยโสดแต่มีคนคุยนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ไม่รู้สึกว่า สิ่งที่ตัวคุณอยากจะได้ก็คือความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่ามันมีไพ่แฮงแมนเข้ามาแบบนี้ค่ะ ความสัมพันธ์มันอาจจะยังต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ยัง หาความชัดเจนไม่ได้นะคะไพ่แฮงแมนขึ้นมาแบบนี้เนาะแต่ว่าสามารถคุยได้ไหมสามารถยังคุยได้อยู่นะคะ คุยได้เรื่อยๆ แต่ว่ายังไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะ ไม่รู้สึกว่าต่างคนน่าจะต่างทำหน้าที่ทำงานของตัวเองมากกว่า ตัวคุณและเขาเป็นคู่กันนั่นแหละค่ะไพ่ควีนถือไม้เท้าและไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ เป็นคนรักกัน เป็นคู่รักกัน แต่งงานกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างคนต่างเขาเรียกว่ามุ่งมั่นในเรื่องราวของความมั่นคงนะคะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ค่อนข้างที่จะไม่หวานแหววนะคะ ไม่แนะนำให้นะคะ บางครั้งบางทีเนาะวันหยุดนะคะ ก็พากันไป เดท พากันไปทานข้าวนอกบ้านบ้างนะคะ ก็อยากจะให้เสริมความหวานนะคะ เติมความรักให้แก่กันบ้าง อย่าหักโหมในเรื่องราวของการงานมากเกินไปนะคะ ยังไงก็แล้วแต่คุณและเขาก็เป็นคู่กันนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเป็นไพ่ควีนแล้วก็ไพ่คิงถือไม้เท้านั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับดวงทั่วไปนะคะ ดวงโดยรวมนะ ในเดือน มีนาคม 2564 นั่นเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ